อยู่ตรงนี้ค่ะ สาม จุดจุดจุด มันเยอะมาก เดี๋ยวพี่เขามาเก็บ ซ้อมเต้นปวดเอวมากเป็นเมนแล้วปวดเอวมากซ้อมเต้นเนี่ยเหงื่อแตกเต็ม จักไปยัก
เดินอุตส่าห์เดินมาเนี่ยเราสิ
เออไปไหน
ไปเล็กลงกับพี่ดีกว่าเราจะได้ผอมๆ
เราจะได้บอกว่าอ่ะไปเดินเดิน
พี่อุตส่าห์
ซ้อมเต้นเสร็จปุ๊บลงมาเอาชุดเพราะว่าต้องใช้วันงานเดี๋ยวเอาไปให้ เขาลองก่อน <laughs> เอวจะหัก แล้วเดี๋ยวขึ้นไปออกกำลังกายสักนิดหน่อย บอกแล้วว่าเป้าหมายปีนี้มันมีการออกกำลังกายอยู่ในนั้นด้วย เสียงเข้าบลูทูธ หรือเปล่าวะเนี่ย โอเค ขับรถก่อนน้องปันสั่นดุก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  ลูกเหงื่อเต็มเลย อยากสระผมเลยเนี่ยตอนนั้นหัวเหม็นแล้วเนี่ย เจ็บจมูก มันรู้สึกเหมือนกับว่า เวลาฉีดยาทำพ่นยามันก็ดีนะ แต่พออากาศมันเปลี่ยนอ่ะคือช่วงนี้มันเป็นแบบ ขี้เขม่าดำๆอ่ะเต็มเลยอ่ะ พอเป็นขี้เขม่าปุ๊บอ่ะ มันแสบไปหมดเลยก็แบบ ทำให้แบบเหมือนมีอาการอ่ะ เจ็บ แต่ตาดีขึ้นเยอะ วันนี้เอาตะกร้าผ้ามาด้วยเนี่ย เผื่อจะมีเวลาไปปั่นผ้าสักหน่อย เออใช่เดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จก็ไปปั่นผ้าเลย น่าจะประมาณนั้นแหละ โอเคโอเคขับรถก่อน รถไม่เยอะหรอกแต่ว่า มันเหนื่อยมั้งไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้เล่นเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาชุดไปซักเลยจะไปปั่นผ้า ดูสภาพ เหงื่อ อยากสระผมว่ะ นั่งจนเหงื่อแห้งอะโหยังเปียกอยู่หน่อยๆ คันไปเลยอะ เดี๋ยวรอหมดเวลาอีกสิบห้านาที เดี๋ยวไปฟิตเนส ดินเนอร์ยามเย็นค่ะ
จำน้ำอุ่นดีกว่า
ถึงบ้านค่ำไปหน่อย แต่อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมคู่ควรแก่การนอน ก็เลยยังไม่ได้สระผมอยู่ดีสระเช้าพรุ่งนี้กันนะ เพราะว่าพรุ่งนี้คือเช้ามากจริงๆ ไปวัด ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพราะว่างานวัดเริ่มหกโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวออกสักหกโมงเพราะว่ายังไม่ค่อยรู้ทางชินทางเท่าไหร่เปิด จี พี เอส ไป โอเค เสื้อนอนตอนนี้มันคอลึกมาก ดูผมดิหนีบผมทั้งวันมันงอ นอนละ อาบน้ำโอ้ยังไม่หายเขียว อีกนิดนึงใจเย็นๆ ท้องยังป่องอยู่เลยอะเพิ่งกินออกมา นอนละฝันดีจุ๊บๆ